เลาะเนาะค่ะเนาะก็งามอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะก็เหมือนหน้าปลาของเฮาแหละค่ะปีนี้ก็ เขาป่าเขา <coughs> ขอไปค่ะเขา สวัสดีจ้า ค่ะมื้อนี้ครับผมช่องเสียทำดิน Channel ค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็พาน้องกินเต็ม มายังน้องกินเต็มมาเลาะ
เข่า
เขาเนาะค่ะเนาะเขาหน้าหวยของเฮานี่แหละจ้า นี่ค่ะหลังจากเอาน้องงัวเพิ่นกินหญ้าเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนาะเฮาก็สิลงมาเบิ่ง เขาเฮาเนาะค่ะเนาะว่าเป็นจังไดแน่เนาะจ๊ะเนาะค่ะไป ค่ะ
ข้าวพวกเราก็สุกไปแล้ว
โอ้ เขางามบ่น้องกินเต็ม
งาอยู่
งามอยู่เนาะ
แต่ยังไม่ค่อยออกพวงเลย
แต่ยังทันได้ออกห่วงนี่ค่ะ
ตอนทองทำของฟังกันแหละ
นี่ค่ะเขาเนาะค่ะเนาะเขาก็ถือว่า งามพอสมควรอยู่เนาะจ๊ะเนาะนี่ค่ะ เขาหน้าหวยเฮาเนาะค่ะ กำลังแต่เสียออกห่วงแล้วจ้ะ ค่ะ นี่ค่ะเขาป่นกระไรเนาะจ๊ะเนาะนี่ค่ะ
ได้ดี
เขาป่น
ออกพวงแล้วแถวนี้
ออกหลวงหน้าป่าได้แล้วมีแต่เขาป่นนี่ค่ะ
น้ำไหลด้วย
พ่อยังเนาะค่ะเนาะนี่เพราะว่าปีที่แล้วเนาะจ๊ะเนาะ น้ำเพิ่นท่วม แล้วก็เขาก็เสียหายเบิดเนาะค่ะ ที่เพิ่นอยู่รอดได้ก็นี่เขาชนิดจังซี่นะคะเนาะเขา
ข้าวปลาตาถูใครเลย
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นแข็งแรงเขา นี่ค่ะเนาะโมโหว่าเพิ่นซื้อพันธุ์นี้หยังเนาะค่ะเนาะเพิ่น ปนมาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็เหลือเต็มเพิ่นเนาะค่ะเนาะเขาหอมมะลิเฮาก็ว่า เปื่อยเสียหายหมดเนาะค่ะเนาะก็เลย เพิ่นเลยก็ลงเหลือในไฮ่ในนาเฮานี่แหละค่ะเพิ่นลนค่ะปีนี้เพิ่นก็เลย ขึ้นมาหลายเนาะค่ะเนาะเป็นเขาปนเนาะค่ะเนาะแต่กะบ่เป็นหยังค่ะขอให้มีเขากินเนาะค่ะเนาะ ค่ะปีนี้จ้ะ นี่ค่ะ
ไม่หอยเชอรี่ไม่เป็นไร
กะเขากะเพิ่นสิหลายในจังน้อยเขาปน นี่ค่ะขึ้นโดขึ้นเดเป็นเต็มค่ะ ผลมาจากน้ำท่วมปีที่แล้วนะจ๊ะเนาะ ค่ะ จ้า พามาเลาะเนาะค่ะเนาะกะงามอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะก็เหมือนหน้าปลาของเฮาแหละค่ะปีนี้กะ เขาป่าเขา <coughs> เอาไปค่ะเขา เฮาค่ะ กะหลาย คนกะ ว่าเขา ช่วงหนึ่งเป็นเพียเนาะค่ะเนาะว่าเขาก็บ่ค่อยดีปานใดค่ะ
ก็ต้องหวานและ
หลายคนก็ว่าเขาก็งามอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ ค่ะช่วงหนึ่งก็เป็นเพียหลายเนาะค่ะเขาเนาะค่ะ บางคนก็ได้ผลยาผลหยังก็ เพิ่นก็หลอดไปเนาะค่ะเนาะเขาก็ได้เป็นเขาเป็นน้ำหลายคนก็เอาบ่ทันเนาะค่ะเนาะเขาทำให้เขาเสียหายเนาะค่ะ นี่ค่ะ หลอดมาได้ก็เป็นอย่างสีเนาะค่ะเนาะเขาหน้าเฮานี่ค่ะ หน้าหวยเฮาตอนแรกอะเอาเพียลงเนาะค่ะเนาะก็ ว่าแต่เพิ่นสิบ่ลอดมาป่านนี้เนาะจ้ะนี่ค่ะ เขาก็ท่วมหัว คือกันแล้วเนาะค่ะเนาะสมหัวน้องกินเต็มหัวป่าคือเก่าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
เอา
งามคือเก่าเนาะค่ะ
มาเทียบกับข้าวเขาดิ
นี่ค่ะ
ว่าใคร
นี่ค่ะ
เอา
งามเหมือนกันน้องกินเต็มเหมือนกันแหละนะงามเหมือนกัน
โอ้โหท่วมหัวแล้วขอไปตันอ่ะ
จ้า ป่า เดินไปเลยจ้า ค่ะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมลงไป ค่ะเบิ่งข้างล่างอีกน้อยนึงเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งเขา ตั้งแต่น้ำลดมาเนาะค่ะเนาะกะ ยังพันได้ลงมาเบิ่งจากเถื่อเนาะจ้ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ กับมื่อนี้ก็ถือโอกาสได้ลงมาเลาะเนาะค่ะ ค่ะ เขาก็สูง เหมือนหน้าปลาเฮาแล้วเนาะจ้ะเนาะค่ะ ก็งามอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะ ถือว่า นาสิพานแล้วเนาะจ้ะเนาะ คิดว่าเนาะลองกินเต็มเนาะค่ะยังมีอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะรอบเดียวว่าเพิ่นออกห่วงมาแล้วเนาะห่วงเพิ่นสิเป็นจังไดอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะเฮาสิมาเบิ่งกันอีกว่า ห่วงของเพิ่นน่ะสิเป็นจังไดแน่สิได้ งามบ่คือจังไดเดี๋ยวอีกรอบนึงเนาะค่ะรอบสุดท้ายคือรอบห่วงออกห่วงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เอาไปได้ลงไหม
โอ้โหนี่เขาป่าหลุ่ม เห็นมา
ไปไม่ได้แล้ว
ไปไม่ได้แล้วนี่ค่ะเขาก็
ทางตัน
ทางตันเนาะค่ะเนาะนี่เขาล่มเนาะค่ะเนาะทางลงไปนี่ โอ้โห
เอา
ลมบางอย่างคักเลยนี่ค่ะ เขาคนล่มแล้ว นี่ค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็ถือว่าใส่ได้ผ่านเนาะค่ะนี่ค่ะ งามสุคนสุคนอยู่ค่ะนี่ค่ะ ของเฮาเนาะค่ะ
มาดูกันว่าหมาจะไปได้ไหม หมาก็ยังไม่กล้าไป
มาทำไมเนี่ยฮะ
จะ
เจ้าเสือกล้วยมาทำไมจ๊ะ
ทำไมมาตัวเดียวด้วย
มาตัวเดียวเลย
ไม่
เลยตามเรามา
ชวนเพื่อนด้วย
เดี๋ยวน้องกินเต็มรอป้าจังป้าไปดูตรงนั้นแป๊บหนึ่งเด้อ
โอเค
ค่ะเดินตรงนี้มันลำบากหน่อยนะคะนอกจากเพิ่นหล่มนะคะเดี๋ยว สิไปเบิ่งมาหันแป๊บหนึ่งเป็นอย่างไรเนาะจ้ะเนาะค่ะเบิ่งติละถ่วมหัวเนาะค่ะเนาะเขาก็ได้ โอ้ยค่ะเป็นปีแรกแล้วค่ะในรอบหลายปีเนาะค่ะ ปีนี้ก็คิดว่าค่ะเป็นคือเก่าก็ หอยในใจก็คิดว่า สิเลิกทำนาแล้วเนาะค่ะเนาะก็เสียหายมาหลายปีเนาะค่ะเนาะ ก็ ลงทุนก็จมเนาะค่ะเนาะทำให้ทำนาเนาะค่ะเนาะค่ะน้ำ ท่วมก็เสียหายเบิดเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ ปีแรกในรอบหลายปีที่ว่าเห็นเป็นเขาเป็นหนามเป็นสีเนาะจ้ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ ทำนาหลายปีกับว่าได้เขาได้น้ำกะคนเฮากะสิท้อแน่เนาะจ้ะเนาะ ปีนี้ก็รู้สึกว่าดีค่ะ ค่ะ ค่ะได้รอเบิดสุนาแล้วเนาะจ้ะเนาะกะ พอใจเนาะค่ะเนาะในเขาในน้ำของเฮาเนาะค่ะ ค่ะ ท่วมหัวได้ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะยางกะนี่ค่ะ ตอนนี้ยังมาง่ายอยู่นะคะเนาะนี่ตอนเขาเพิ่นยังตั้งโต๊ะอ้าวสาวกล้วยมานำเพิ่นยังนี่ อู้น้องจะเต็มถาอยู่พุ่น เพราะว่าคันเพิ่นออกห่วงแล้วก็สิย่างยากใน คันนาหรือว่ากระแทนาของเฮานี่ค่ะนี่ ตอนนี้ยังย่างง่ายอยู่เพราะว่า เพิ่นบ่ทันได้ออกห่วงเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ถือว่าย่างลงมาเลาะง่ายอยู่ค่ะแม่นเพิ่นออกห่วงแล้วก็สิย่างยากเนาะค่ะเนาะก็สิล่มใส่ กระแทผาดกระแทก็สิย่างยากแน่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ผ่านสุคนสุคนแล้วเนาะจ๊ะเนาะแต่เขาของเรานี่ก็สิสูงแห้งแน่ก็สิล่มเนาะค่ะนี่ล่มแล้วนี่ค่ะ นี่ เป็นจังซี่เนาะค่ะเนาะค่ะแม่นเพิ่น ค่ะ น้ำเพิ่นมีหลาย คันลมแบบนี้ก็คือก็ สิเสียเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็บ่ฮู้ว่า สิมีลมมีฝนมาอีกบ่เนาะค่ะเนาะค่ะมีก็ เขาเฮา ก็โอกาสลมก็หลายเพราะว่า สูงนะจ๊ะเนาะค่ะเพิ่นยืดน้ำนำแหละค่ะความสูงของเพิ่นเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ก็ฮ้อนแล้วนะจ๊ะเนาะ น้องกินเต็มกับบนแล้วก็จะขึ้นข้างบนแล้วนะจ๊ะเนาะกะ น้องกินเต็ม พอใจบ่เขา พอใจอยู่น้องกินเต็มบ่นี่ค่ะ ค่ะ เพิ่นอยากเบิ่งเขางามเพิ่นจะไปบอกให้แม่เพิ่นฟังอีกรอบนึงนะคะเนาะเขายายเพิ่นฟังว่าเขาเพิ่นงาม <laughs> ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ นี่ค่ะ เราจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะจ๊ะเนาะ หอนแล้วนะคะอ้าวน้องกินเต็มพอจบคลิปก่อนดีกว่ามา
โอเค
ค่ะจบคลิปฝากยังจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพุทธเกษตรHomdin Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไป
จ้าพอกันมาคลิปหน้าสวัสดีจ้าค่ะเดี๋ยวมื้อหลังมาพามาเลาะเขาใหม่เนาะค่ะเนาะตอนเพิ่นออกห่วงแล้วจ้าเนาะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับบ๊ายบาย